เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเอง Ratcha วันนี้เราอยู่เกม Blue Archive กับช่วงรีวิวสั้นๆกันอีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับตัวละครหน้าปกอิโอริชุดว่ายน้ำก็ ในคลิปผมเปิดไม่ได้นะก็เลยต้องไปเปิดนอกรอบเอาก็ ในที่สุดผมก็ได้นางมาแล้วนะโดย การันตีเลยละเอาละไปดู skill ดีกว่าไปกันเอาละครับก็มาอยู่หน้า status ของอิโอริชุดว่ายน้ำกันแล้วนะครับก็ จะได้ L2D ก็ต่อเมื่อได้ค่าความสัมพันธ์ 5 นะ แล้วก็เป็นตัวละคร 3 ดาวจะแต่กำเนิด ก็มาดูค่า status กันก่อน ค่า status พื้นฐานจะเด่นอยู่ที่ค่าโจมตีเป็นหลัก ส่วนค่า HP กับค่าป้องกันค่อนข้างต่ำอะนะ เอาล่ะไปดู skill ดีกว่า skill X สร้างความเสียหาย 463% ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในรัศมี ซึ่งจากที่ผมลองใช้แล้วมันจะระเบิด 3 ครั้งติดต่อกันนะ เพื่อให้ได้ 463% น่ะ ไปดู skill ดีกว่า
早く次の場所へ行こう。せっかくの非番の日なんだけどな。違反者には罰を。
skill พื้นฐานสร้างความเสียหาย 195% ของค่าโจมตี กับศัตรู1เป้าหมายทุก 25 วินาที สร้างความเสียหายหนาวสั่นต่อเนื่อง 51% ของค่าโจมตีเป็นเวลา 20 วิ อันนี้ถือว่าเป็น skill ที่น่าอัพเป็นอันดับ 2 เลยนะ เราไปดู skill ดีกว่า
ほら。
ต่อมา skill ติดตัวเพิ่มค่าโจมตี 14% ก็สมเป็นอิโอริดี จะได้เพิ่ม damage ตั้งต้น แล้วก็ skill รอง เมื่อโจมตีมีโอกาส 25% ของที่จะสร้างความเสียหายหนาวสั่นต่อเนื่อง 35.8% ของค่าโจมตี เป็นเวลา 20 วิ cooldown 10 วิ ก็ดีนะ แต่ผมแนะนำให้อัพ skill นี้มากกว่า skill รองนะ แล้วก็เราไปดูการเพิ่มดาวดีกว่า การเพิ่มดาวของอิโอริก็ ส่วนตัวผมไม่ได้แนะนำให้ขึ้น4ดาวนะอิโอริแนะนำว่าแค่3ดาวก็เกินพอแล้ว เพราะว่า แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ในอีเวนต์ใหญ่ๆเลยนะ ก็ ไปดูการใช้งานดีกว่า การใช้งานก็ จะใช้ได้ดีที่สุดก็คงจะเป็นด่านภารกิจหลักที่เราเล่นกันนะ
うん、
ด่านภารกิจด่าน
雨。
ประมาณ ด่าน 12 ก็น่าจะพอเล่นได้นะ 12 ก็เล่นได้ แล้วก็ประกาศจับ อันนี้ก็ นี่ปั๊บเกฮันน่าด้วย ก็แนะนำให้เอามาเล่นด่านนี้ได้ แล้วก็อีกด่านหนึ่งก็คือเรดบอส อันนี้ผมก็ไม่ค่อย แน่ใจนะ
お待ちしておりました、
นี่
先生。
ขนาดอันดับหนึ่งยังใช้เลย ผมว่า ควรเอามาใช้เหมือนกันนะ สำหรับใครที่จะทำคะแนนสูงๆก็เอานางมาใช้เลยก็ดีนะ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ไปดู L2D กันดีกว่านะ ไปกัน
うわっ！
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไปละ บาย
いつの間にそこに？え、さっきからずっと見てた。この変態、死ね！